ฝั่งนี้เพราะว่าเห็นบางโซ่นะคะ มันจะสวยอีกข้างหนึ่งค่ะอ่าเพราะว่าข้างหนึ่งมันจะสวยมันมีบางโซ่ อีกข้างหนึ่งมันไม่มีบางโซ่แล้วเดี๋ยวเอาข้างนั้นมาโชว์
ครับตัวนี้นะครับ
สวยมากแม่
ครับตัวนี้ครับคือจักรยาน สิบหก นิ้วรุ่น LISA คร
เมื่อกี้ สิบสัอง
บ
นิ้ว ตัวนี้ สิบหก นิ้วเหมาะกับน้องประมาณสักห้าหกขวบขึ้นไหมคะ
ใช่คร
นะเมื่อกี้นี่ต่ำกว่าห้าขวบนะคะ
ับ ครับ
ถ้าห้าขวบขึ้นแนะนำไซส์ สิบหก นิ้วเลย
ครับ
ตัวนี้เป็นยังไงคะพี่เต้
ได้เลยครับ นี่ครับ
ราคาดีไหมคะ
ตัวนี้ครับราคานะครับปกติอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทครับ วันนี้เราลดให้เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นคร
วันันี้ลดให้แม่เหลือแค่
บ
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท
ใช่คร
คือพูดัง่ายๆเลยนะคะแม่วันนี้ใครแชร์ให้พี่เต้พี่เต้ลดกระหน่ำเลย
บ คร
จากพัน
ับ
พันจากพันแปดเก้าสิบนะคะ วันนี้พี่เต้ลดไปเหลือแค่พันสามร้อยเก้าสิบ
ใช่ครับ
สุดยอดเลยพี่เต้วันนี้มีกี่สีให้แม่ดูคะ
ครับวันตัวนี้นะคะมีทั้งหมดนะครับสามสีครับ
สีอะไรบ้างคะ
ครับมีสีม่วงมีสีแดงแล้วก็สีชมพูครับ
จ้าแม่เลือกเลย น้องเธอดูอยู่นะคะ ดูเลยสีไหนสวยมากวันนี้เอามาดูทุกสีทุกครั้งจะมาไลฟ์ทีละคันนะแต่วันนี้เอามาครบสี
ครับ ครับ ใช่ครับ
ค่ะตัวนี้นะคะทรง LISA สิบหก นิ้วนะแม่จ๋า
ครับ
ตัวนี้มีอะไรพิเศษบ้างคะพี่เต้
ครับตัวนี้นะครับเหมือนกับตัวนั้นเลยครับ แค่ตัวนี้นะครับจะใหญ่กว่านะครับ แล้วก็กิ่งนะครับ ก็มีกิ่งนะครับ
อ๋อกิ่งเสียงดังดีด้วย
ใช่คร
ตัวันี้แม่มาดูรายละเอียดกันชัดๆเห็นไหมคะ
บ
ตัวรถสีแดงแม่จ๋าแฮนด์แฮนด์เป็นสีอะไร
ครับ แฮนด์นะครับเป็นสีแดงสลับดำคร
แฮนด์ก็สีแดง แล้วเบัรกอะแม่ดูสิเบรกก็เป็นสีแดง
บ ใช่ครับ แล้วตัวนี้เบรกแข็งแรงมากด้วยคร่ับ
ใช นะคะแล้วแม่ลองดูสิคะเนี่ยแม้กระทั่งกระดิ่งก็ยังแต้มสีแดงเลยแม่ใส่ใจทุกรายละเอียดเลย
ใช่ครับ
แล้วตะกร้าก็เป็นสีแดง
ใช่ครับตะกร้านะครับ ทนร้อนทนหนาวทนฝนได้หมดเลยครับ
ค่ะแล้วก็ขอบเนี่ยแม่ขอบล้อก็สีแดง
ใช่คร
บังัเขาเรียกว่าอ่าตัวบังล้อก็สีแดง
บ ใช่ครับตัวบังโซ่ก็สีแดงครับ
บังโซ่ก็สีแดง เรียกว่ารายละเอียดทุกอย่างเป๊ะเวอร์แม่จ๋า
ล้อพยุงก็สีแดงครับ
ล้อพยุงก็ยังสีแดง
ครับเรียกได้ว่าครับตัวนี้นะครับ มีแค่สามสีครับ มีแค่มีสีขาว มีสีแดงแล้วก็สีดำครับ
<laughs> ส่วนสีม่วงก็เหมือนกันแม่เรียกว่าเข้ากันทุกอย่างเป๊ะเวอร์
ใช่ครับ ขาแผ่นก็สีแดง เอ้ยแฮนด์ก็สีม่วงตะกร้าก็สีม่ว่ง
ใช
เบาะก็สีม่วง
คือภาพรวมออกมาแล้วมันสวยมาก
ใช่ครับเป็นสีเดียวกันหมดเลย ดูแล้วสบายตามากเลยครับ
สวยจริงๆแม่มาลองดูเลยค่ะสวยและแข็งแรงแน่นหนามากด้วย
คร
นอกัจากทรงผู้หญิงแล้วมีทรงผู้ชายมาให้แม่เลือกไหมคะ
บ มีค่ะ
เดี๋ยว